สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้
สวัสดีค
ะ
า
รับคุณยายไล่ครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะมื้อนี้มาตามคุณยายไล่อีกคือเก่าค่ะ
ครับ ต่อวิกต่องวดครับ
ฝันเมื่อคืนเด้อ
ค่ะในงวดวันที่
ครับ
16 มิถุนายน 2567 เนาะค่ะ
ครับผมงวดที่ผ่านมาครับผมงวดวันที่1มิถุนายน2567ตัวเลขของคุณยายกะเข่าจังๆครับผม
ง่ายเขา
คุณยาย
ค่ะ
ได้
ไหมา392เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
392
มาตามคุณยายเป็นคลิปแรกเนาะคลิปแรกของงวดวันที่
3939 ครับครับคลิป
1 มิถุนายน 2567 คลิปเดียวพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับเอาจับโซ่ในอันคุณแม่จับโซ่ใน
หัว ง่าย
นั่น
ค่ะ
คลิปเดียวคลิปแรกเข่าจังๆครับ
โอ้ยหัวยังว่า
ครับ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 
มื
3993 เนาะค่ะ
งวดวันที่ 1เนาะ
อโค้งสุดท้ายก็ได้
อืมครับ
ที่ แต่ยังล่ะที่สองดี
ครับ
มันก็เข้าตัวละ
42 บ่ได้มาตามคุณยายเนาะค่ะ
บ่มี
ครับ
โค้งสุดท้าย
ไผมาตามดอกมือโค้งสุดท้ายบ่มี
อืม
ค่ะ แล้วงวดนี้ ฝันแนวใดเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ห่วยก็ฟันตัว ฟันว่าแม่ใหญ่ไปใส่ดอกบ้านนี้คนตาย3คนมาเลย นี่ลูกพ่อใหญ่นี่ อีนี่มักติงพ่อใหญ่สร้างเอาเงินมาให้แม่
อืม
300
ตายเบิดทุกคนแล้ว
ตายไปแล้วเมื่อคืนนี่กำลังฝันเห็นเล่า
โอ้
เอาคำมึงบ่มีเงินซื้อเหล้าคนว่าร้อยที่3เนี่ยเอาซื้อเหล้าด้วยว่า ไอ้ก็ดีแล้วพ่อใหญ่ อันข่อยแฮงบ่มีเงินซื้อเหล้าเขาผ่อนว่า
ค่ะ
เอออากูให้มึง300แล้วว่ะ บ้านลูกสาวมันอยู่จังซั่นน่ะคือจังซี่น่ะบักติงอีนี่ตายเบิดเลยได้
อืม
ค่ะ
เออ มันก็บ่เข้ามาได้มาติมีแต่พ่อใหญ่เข้ามาเฮือนเฮา
อื
อืม
ม
บ้านนี้ เจ้าให้ข่อยจักบาทพ่อใหญ่300แล้วว่ะเงิน300ใบแดงตัวนี้มึงแยกชื่อเราด้วยแล้วว่ะ
อืม
200แม่เอาใส่ถุงเลย
อืม
อืม
บาทมันแม่สิแปลว่าไงล่ะบาท
แม่แปลว่าจังได แม่สิให้ตัวใด
ห่วย
คุณแม่ให้ตัวใด
930เลย
930
มันคนตายบ่ได้30
930
อืม
นี่ก็ผู้เฒ่าพ่อใหญ่สร้างก็ตาย
คนที่มาหานี่เสียชีวิตทั้ง3คนแล้ว
เออเสีย
อืม
อืม
ลูกก็พอก็มา
เอาเงินมาให้300อีก
300ว่าร้อยที่3ซื้อเราเด้อเพิ่นว่า
อืมครับ
อืม
โอ้ดีแล้วพ่อใหญ่ข่อยให้บ่มีเงินตัวเพิ่นว่า
ก็เลย อืม
ค่ะ
ความพันก็ได้
เพิ่นย่างเข้ามาในเรือนคุณแม่เลยบ่
ค่ะ
ยามมาเลยล่ะลูกสาวเพิ่นบ่มาไกลกับลูกชายผัวมันตายแล้ว
บ้านเลขที่เท่าใดบาด
อืม
ก็อันเก่านั่นติล่ะ
บ้านเลขที่คุณยาย
1 124
124ห้วย มัน124 24นี่มัน มีสิมาอีกก็บ่แน่เนาะอาจสิมาตกกลับครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะอาจสิเป็น
บ่ต้องเอาบ้านเลขที่เอาอันนี่โลด930โลด
ครับ 930เลย
930 แต่ว่าก็ถามเผื่อไว้เนาะ
ครับถามเพื่อไว้ครับครับ
คุณยายเนาะ บ้านเลขที่120บ้านเลขที่คุณยายค่ะเพราะว่า
มันจะออกกลับตัวอื่นกับบูจัก
124 ครับ
เพิ่น 1124 ค่ะขอโทษขออภัยค่ะเว้าผิดเนาะค่ะ124เพราะว่าผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วเป็นผู้เฒ่าเพิ่นย่างเข้ามาใน
ครับบ้านเลขที่ 124 เป็น 124ครับ
เอาเงินมาให้แม่ 300
เรือน เอาเงินมาให้คุณยายนี่
อืม
บัด
300เนาะค่ะ
ลูกแล้วก็ตายอ้ายก็ตาย
ค่ะ
ตายเบิดทั้งพ่อทั้งลูกเรา
อื ม
ไอ้จริงไอ้บนนั่น
ครับ
ค่ะ
เห็นเบิดเลยคืน
อืมเห็นเบิดทุกคนเลย
คุณยายฮะ
เห็นเบิดเลยแต่ว่าเขามาเงินแม่มีแต่พ่อใหญ่ผู้เดียว
ค่ะ
โอ้
มีแต่พ่อใหญ่ผู้เดียวเขาบังเงินแม่ใหญ่เอาเงินมาให้แม่
ค่ะ
เออ
อืม
แม่ก็แปล930ตัว
930
930 สองตัวมีบ่
สองโต
ค่ะ
มาสองก็บอกว่าสองเนาะ
อืม
สองมีอยู่ในสองเนี่ย
สองตัวไหนล่ะคุณแม่
เอา 23ซะ
23
23
อ่ะตามคุณแม่
เออ
อืมสองตัวนี่
ไป
คุณยายให้23 สาม
23เด้อ
23
ตัวนี่ให้930
ครับ
เออเพราะ
ก็ไปตัดเลนเอาเนาะ
ครับ
ว่าอัน
ค่ะ
ก็อย่าลืม
กอที่สามนี่กอที่ว่าสามนี่มันเงิน200เดียวมาให้แม่เนาะ
เงิน 200
ค่ะ
เออ
เพิ่นบอกว่า200นี่เอาไว้ซาเพิ่นว่า
เอาไว้ซะแม่ก็เอาใส่ถุงตัว
อืม
แต่ว่าร้อยที่สามมันสิซื้อเราซื้อซะแล้วว่ะ
อืม
ว่าคนตายหนาบ่คักเนาะ
อืม
อืมครับเห็นชัดบ่
พังพัง
เห็นชัดบ่
เห็นสัตว์อยู่ลาวกับหัวหลานคือเก่าเรา
อืมครับ
โอ้
แต่ว่าคนเว้าดีผีพระเว้าหายเว้ยเนาะมันบ่มันสัตว์เจนปานใดใด
ครับ
ค่ะ
ว่าพ่อใหญ่อู้ยกำลังฝันเห็นเราเลย
ครับ
ตายแต่ปีกายกำลังเห็นพันเห็น
อืมกำลังฝันเห็นเทื่อแรกเลย
<coughs> เออ
ค่ะ
90ก็ได้นะนางเนาะ
ให้เพิ่นไปตัดเลนเอาเนาะ
เออตัดเลยตัวหมด
คุณยายในหันเพราะว่าคุณยายให้มา930ถ้าตัดเลน 90ก็สิได้นำเนาะ
930 เออก็ได้นะเนาะ
ค่ะ
มันก็มีทั้งสามดี
ค่ะ
เลขสามก็มีเลยเลขเก้าก็มีเลย
อืม
ศูนย์ก็มีเลยเรื่องตายเลย
ค่ะ
เท่านั้นตัว
ค่ะ
ฝัน
930กับ23
เออ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณยายเนาะ
ตัดให้เพิ่นตัดนี่นั่นตัว
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็124
เออ
ค่ะ 21 24ก็ออกไปแล้วเนาะค่ะ 42ออกไปแล้ว
ครับ
เออ
ค่ะก็บ่แน่อาจสิมาตกกลับก็ได้ค่ะ
บ่ได้บ่แน่อาจสิมา
มาตกกลับก็ได้เด้
ตกกลับก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรามาหอนเฮือนเด้
ค่ะ
เออเอาเงินมาให้แม่หอนเฮือนเด้
เพราะว่าเพิ่นได้เข้ามาในบ้านพร้อมเนาะ
ค่ะ
เออลูกเพิ่นบ่ได้มา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นอยู่ที่ว่างคือเฮือนในตา
อืม
แต่ว่าเห็นเบิดทั้งไอ้ติงทั้งอีนิด
ค่ะ
แม่เห็นน่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณยายเนาะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ
มันไม่เคยต่ออีกไม่เคยเข้าเลย
อืม
ค่ะ
มันคืนพันมันคืนเนาะ
ครับ ต่อวิกต่องวดนี่ล่ะแม่น
เออ
มันเคยแม่นแม่นบ่
เคยแม่นต่ออีกนี่
ครับ
อืม ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุขูสุคนค่ะ
จ้า
คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีดอกลูก
บ่มีเนาะ
บ่มีมันคักแล้ว
ค่ะคักแล้วเพิ่นว่าค่ะ
คักตัวได้เว้ากันคุยกันแม่ก็จนได้จับเอาเงินมา
อืมค่ะ
200ร้อยที่สามแม่ถือไว้แม่สิไปซื้อแล้ว
ครับ
อืม
โอ้คักหลายเว้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณยายไล่ได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะ
ะ
ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะค่ะสามคนเพิ่นว่ามาหาเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าคนที่ย่างเข้ามาในเฮือนมีผู้หนึ่งเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นผู้ชายเนาะค่ะย่างเข้ามา เอาเงินมาให้เพิ่น300 บาทเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็บอกเพิ่นนำว่า ให้เงินไปนี่300บาทนี่ ให้ทกไว้200เพิ่นว่าอีก100นี่ เอาไว้ซื้อหยังกะซื้อเพิ่นว่าอยากซื้อหยังกะซื้อเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ930เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเก้านี่เป็นนามของผู้เฒ่าเพิ่นว่า3นี่ก็คือเงิน300เพิ่นว่า หรือสิตีจาก คนเสียชีวิตเนาะค่ะ มา3คนเพิ่นว่า ตีใส่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น930เนาะค่ะ124นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่น124ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่านี่ย่างเขามาในเฮือนเนาะค่ะ เอาเงินมาให้เพิ่นอยู่ในเฮือนค่ะ23นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ เพราะว่า ผู้เฒ่าผู้นั้นเอาเงินมาให้300เนาะค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นเพิ่นบอกว่าให้คุณยายไล่นี่ทกไว้200เพิ่นว่าค่ะ คุณยายไล่ก็เลยให้ตัวเลขมากก็คือ23เนาะค่ะ หรือกลับนำเป็น32ก็ได้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่16มิถุนายน2567นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายไล่เบิดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย และหาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ